เชิญชมศึกมวยฮอมดี้ลูกกุยสถานเมืองระหว่างคำลีมัดค้อนปอนปะทะนุ่มไหหัวซิดหัวให้ชก
กรรมการนี่จะได้นี่บังอยู่ฮะนะบาล่างคนไปด้วยกันกับบาคำลี่เหียก้าแป๊ดแป๊ดเติกบ่เฮ้ย อันละบาห้านี่หลอนไปกลางหาหน้าสื่อบะ เติกแน่อันละ
โอ้แยกก่อนแยกก่อนแยกก่อนเอาลงมาลงมาลงมา
ฮึบะ
หมดยกที่หนึ่ง
อย่ามาหมดยกไว้แต่ว่าหา บาคำลี่หาเล่นฟังคิงไว้นักนะบะ ยอกขี้ข้างมันหันเดี๋ยวมันตึงกัดนอกมันฮือได้
โอ้สีมอยโอ้ไอ้คือตึงหาน้องขนาดโอ้น้องสีมอยของคำลีหอมสบู่วิหาราเหลือเกินโอ้ยหอมหอม
บาห้านี่ถ้าจะเมาลูกกุยเปิ้นฮือมาตีมวยขิงมากังหาสาวอยู่หันเดี๋ยวหาจะตั้งขิงนะบะบาห้าปันตาย
ยกที่สอง โอ้เอ้ยไปยกไป เอา คนหนึ่งสองไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้โหเพ่ก็กดไว้หนึ่งสองสามสี่โอ้โหเพ่มาหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โชคได้
ขิงจะมาหาทางอย่างปลาล่ำปลาเหลือปะ เหม็นขี้แห่ขนาดปะ
เจิกท้ายโบ้นี่มาบันคอฮะป่ะ
โอ้แยกก่อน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 
กรรมการช่วยกำเจือกบันคอ
แยกก่อน
ปักนี่แบบที่เจอฮะสกำป่ะ
เอาโอ้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเจือกก่อนคอมัน เอา
น้องมาได้แล้วปะเฮ้ย
โอ้หนึ่ง
หากินหอมดีมานะบ้า
สอง สี่ 10หนุ่มไหหัวชนะเลิศ
โซเล่กวางเหรียญทอง ใจแล้วดินดี ดินร่วนซุย ต้นใหญ่โวยบ่มีโรคบ่มีแมงบ่ได้ผลยาซักเตือลดต้นทุนได้ผลผลิตเพิ่มแน่นอน ถ้าบัดเจือโทรถามทีมงานคุณดารุณีได้เลย 081-916-9852 ห้ามหูดบัตรเกษตรกร พร้อมส่งของฟรีถึงบ้านครับผม
Okay. Yeah.